จ้างตัดคลิปทุกครั้งแก้แล้วแก้อีกมันเหนื่อยเกินไปไหม กระบวนการตัดคลิปมันเปลืองเวลาชีวิตของเจ้าของกิจการมากที่สุดเลยนะคะ จ้างคนตัดคลิปเสียเงินไปเป็นหมื่นแล้วมานั่งแก้อีกสุดท้ายก็ไม่ตรงใจ แล้วเราต้องมานั่งเสียเวลาอธิบายใหม่ทุกครั้งอีกใช่ไหมคะบ๊อบบี้เข้าใจ pain point นี้ดีค่ะ เพราะทีมงานบ๊อบบี้ก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน คลิปบางตัวแก้ไป ห้ารอบแล้วยังไม่ตรง ตัดออกมาสวยแต่ขายไม่ได้ เสียเวลาอธิบาย เสียเงิน เสียอารมณ์ สุดท้ายต้องกลับมาตัดเอง แต่ตอนนี้ทีมเรามีวิธีจัดการจบปัญหาพวกนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ เราเปลี่ยนจากจ้างคนนอกมาปั้นคนในทีมให้ตัดคลิปขายได้ ไม่ต้องมีพื้นฐานก็ได้ ใช้โปรแกรมแค่โปรแกรม CapCut บนคอมเรียนแป๊บเดียวเข้าใจได้เลย สอนลูกน้องให้ตัดแทนได้ทันที ไม่ใช่แค่คลิปสวยนะคะ แต่คลิปขายได้ด้วย ในทีมบ๊อบบี้อ่ะเราเคยมีคนที่ตัดคลิปไม่เป็นมาก่อนเลยค่ะ แล้วเป็นน้องพนักงานบัญชีของบริษัทบ๊อบบี้ด้วย ให้เรียนคอร์สนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดไป ตัดคลิปผลิตเงินล้านได้เลยค่ะ เขาจะตัดคลิปได้ทันที และตอนนี้คลิปพวกนั้นน่ะมันยังทำเงินอยู่ทุกสัปดาห์ของบ๊อบบี้เลย บ๊อบบี้เลยเนรมิตคอร์สนี้มาเพื่อมาช่วยทุกคนได้ เพราะบ๊อบบี้ทดลองแล้ว ชื่อคอร์สตัดคลิปผลิตเงินล้านค่ะ คุณจะได้รับคอร์สออนไลน์แบบเข้าใจง่าย ลงมือทำได้ทันที สอง คุณจะได้วิธีคิดที่ขายได้ไม่ใช่แค่คลิปสวย สาม วิธีสอนลูกน้องให้ตัดแทนคุณได้ และข้อ สี่ คุณภาพคลิปของคุณจะเป็นคุณภาพเหมือนของครูบ็อบบี้ สอนแบบไม่มีกั๊กทุกเทคนิคเราให้ไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำเป็นแล้วนะ และมีโบนัสด้วยนะ สอนทำภาพปกคอร์สออนไลน์ อีบุ๊กสำหรับธุรกิจความรู้ และคนทำ Personal Branding อันนี้เอาไปสร้างเงินได้อีกมูลค่ามหาศาลเลยบ๊อบบี้ให้เป็นโบนัสด้วย ราคาคอร์สนี้อยู่ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท และราคาสำหรับคนเอาจริงบ๊อบบี้ให้ราคาไปเลยที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับคอร์สตัดคลิปผลิตเงินล้านบ๊อบบี้ให้แค่ ห้า ท่านเท่านั้นนะในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วเราไปลุยกันตัดคลิป สนใจ แอดไลน์หาบ๊อบบี้ได้ที่ แอท ไซน์ เค อาร์ ยู บี โอ บี บี วาย แล้วเราไปเจอกันในคอร์สค่ะ